แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองดูไป สุขใจในทุกทุกวัน
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับสิงโตพาไปเช่นเคยนะครับ วันนี้สิงโตกลับมาที่คูเวตซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะพาทุกคนมาเดินอยู่ริมชายทะเลเหมือนเคยครับ หลังจากที่เราไปตามเมืองต่างๆหลายที่หลายเมืองแล้วนะครับ วันนี้สิงโตก็พาย้อนกลับมาที่คูเวตซิตี้อีกเช่นเดียวกันครับ เราจะไปดูกันว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตคูเวตแห่งนี้ จะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ที่สวยงามอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวสิงโตจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้สำหรับ Harbour Walk นั่นเองครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตคูเวตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่สถานที่แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจและก็จะสวยงามขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมในสิงโตพาไปนะครับครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ริมทะเลอ่าวเปอร์เซียนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ Harbour Walk นั่นเองครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถเดินเล่น แล้วก็มาออกกำลังกายได้นะครับ ตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งเล่นบ้างครับ เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะครับ ที่มองไปไกลๆทางด้านนู้นนะครับ ทุกคนทางนั้นก็จะเป็นท่าเรือน้ำลึกของบริษัทน้ำมันแห่งคูเวตนั่นเองนะครับวันนี้ผมพากลับเข้ามาในเมืองคูเวตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูสถานที่หลายๆแห่งเลยนะครับสำหรับสถานที่นี้ที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ประมาณว่าอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองเรานี่แหละครับสำหรับคูเวตซิตี้นะครับ เราก็อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตคูเวตด้วยครับ อยู่ริมทะเล แล้วก็ถ้าทุกคนมองเห็นนะครับ อยู่ บนทะเลก็จะมีเหมือนกับ ประมาณว่าทางที่เชื่อมโยงไปยัง อีก ประเทศหนึ่งนั่นเองครับ จะเห็นว่าอยู่บน ทะเลเลยครับ อยู่กลางทะเลนะ เป็นจุดเชื่อมเชื่อมไปอีกเมืองเมืองหนึ่งแล้วก็อีกประเทศหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพาทุกคนไปที่นั่นดูว่า เราจะ ใช้เวลาในการเดินทางไปที่นั่นอย่างไร แต่มันจะไม่มีรถโดยสารประจำทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ ไปดูตรง จุด จุดตรงนู้น แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งตรงนู้นที่มันสวยงามนะครับ เราจะไปดูกันว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่ว่าต้องไปหน้าหนาว ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปใน อี พี ถัดไปนะครับ แล้วก็พอเราย้อนกลับมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้สำหรับ Harbour Walk นั่นเองนะครับ ก็จะมีจุดที่ชมวิวอยู่ตรงนี้ จุดดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็ถ้าเดินตรงไปด้านหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นท่าเทียบเรือที่ อี พี ก่อนๆที่ผมเคยพาทุกคน ไปเที่ยวชมมาแล้ว แล้วก็มี อาหารทะเลตลาดอาหารทะเลเนาะ ตลาดอาหารทะเลพวกตลาดปลา พอเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นคูเวตทาวเวอร์นั่นเองครับ ส่วนจุดนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาอยู่ใกล้ๆกับสถานทูตคูเวตที่เห็นจุดแหลมๆ ยอดแหลมๆนั้นนะครับ ก็จะเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ จะเห็นเรือลำนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศคูเวตนั่นเอง เปรียบเสมือนกับ การประมงของชาวคูเวต นั่นเองครับ ก็จะใช้เรือในการประมงนะครับ แต่หลังๆมานะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการใช้เรือไม้ จากการต่อไม้ก็มาเป็นการต่อจากโลหะแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศคูเวตด้วยครับ อันนี้ก็มาตั้งอยู่บน สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มความสวยงามและเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ให้กับประเทศคูเวตด้วยครับ ด้านหลังเราตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานทูตคูเวตนะครับ ตอนนี้ อินทผลัมหมดลูกแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ต้นอยู่ครับ ด้านนี้เราสามารถที่จะ ลงไปเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชายหาดนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีขยะอยู่ข้างๆเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์คนจะมาเยอะมากนะครับ ที่ชายหาดนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ ก็จะมีแบบว่าชาวคูเวตเขาก็จะมานั่งปิกนิกนั่งพบปะสังสรรค์กันที่นี่ จะเห็นแบบว่าเป็นชุดขาวๆนั่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของคนอาหรับนะ เขาก็จะใส่ชุดขาวๆนะ ชุดคลุมสีขาว เห็นไหมครับว่าก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ หรือว่าเขายังไม่ได้มาทำความสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ก็จะเป็นเรืออีกลำหนึ่ง แล้วก็จะมีเหมือนศาลาพัก ให้นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูตรงนู้น ก็จะมีคนตกปลาอยู่ตรงนู้นด้วยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิว แล้วก็จะเป็นจุดถ่ายรูปด้วยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตรงนู้น นะ แล้วก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูตรงนู้นว่า มันจะสวยขนาดไหน ถ้าจะมา ถ้าเรามาช่วงค่ำๆนะครับ เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดิน แสงยามอัสดงนะครับ ก็จะสวยอีก อีกวิวบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับ ช่วงจังหวะเวลาที่เร่งรีบ เราก็พยายามที่จะรีบมาให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อที่จะ รีบกลับที่พัก เพราะว่าการเดินทางในแต่ละจุดค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าเราเดินทางมาโดยรถโดยสารประจำทางนะครับ ก็จะไม่มีรถส่วนตัวรถ ก็จะ ในการเดินทางนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อต้อง ทำเวลาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจากคูเวตไปที่พักผมก็ใช้เวลาก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที ระยะเวลาการรอรถนานมากๆครับทุกคน ก็จะมีฟู้ดทรัคด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามิวเซียมของคูเวตนะ ก็จะเป็น แสดงพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคูเวตนะครับ ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ก็ก็ยังถือว่ามีมีคนมานั่งเล่นอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนเย็นผมคิดว่าน่าจะมีคนมาเยอะกว่านี้นะครับ จะมีคนตกปลาอยู่ตรงนู้นครับ มีคนเล่นเจ็ตสกีอยู่ด้วยครับ ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างหน้าร้อนเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ตอนกลางวันก็ยังร้อนอยู่แต่ไม่ถึงกับขั้น ห้าสิบ องศานะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเริ่มหนาวแล้วละครับทุกคน แต่น้ำทะเลเขาก็ใสอยู่นะ ตอนนี้น้ำทะเลมันลงอยู่ครับ มันก็สามารถมานั่งเล่นมาออกกำลังกายได้ครับพบปะสังสรรค์ได้ที่นี่ แต่เขาก็บอกว่า รดน้ำแบบหญ้าเขียวขจีอยู่นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะได้ยินเสียงเขาเรียกละหมาดเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นเมืองอิสลามนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามัสยิดเนาะอยู่ตามจุดต่างๆเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นประเทศเราเป็นเมืองพุทธก็จะเป็นวัด ต่างๆนะครับ ตามจุดต่างๆ ตามหมู่บ้านตาม ที่ เมืองต่างๆของบ้านเรานั่นเอง แต่ที่นี่ก็คือเขาก็จะเป็นจุดละหมาดหรือว่ามุสลิมของแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละตำบลแต่ละอำเภอ หลายๆจุดนั่นเองครับ แต่อิสลามเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเนาะมีเวลาละหมาดห้ารอบต่อวัน เขาก็จะไป ตลอดเลยล่ะครับ แต่มิวเซียมของคูเวตเขาก็เปิดให้เข้าฟรีนะ ไม่ว่าจะเป็นคนคูเวตหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ แต่ว่าเขาจะปิดวันจันทร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มตรงนี้ป๊าบ ผมอยาก ก็เข้ามาในร่มนิดนึงนะ เขาก็จะทำเหมือนศาลาบ้านเราแหละ ฟื้อ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ มองไปเห็นท่าเรือน้ำลึกฝั่งนู้นของ บริษัทคูเวต บริษัทน้ำมันแห่งประเทศคูเวตนะครับ ฝั่งนี้ จริงๆแล้วทางนู้นมันก็สามารถไปได้นะ แต่มันต้องเดินอ้อม เดินอ้อมไปทางนู้นนะครับ เห็นไหมครับ มีนก นกมาจับปลา มีคนตกปลาด้วยครับ เห็นไหม เขาได้ปลาด้วยครับทุกคน นี่สุดยอด โน่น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  เห็นไหมเห็นไหม เขาได้ปลาด้วยครับ เขาได้ปลาด้วย มองไม่เห็นครับทุกคน และนี่ก็คือวิวของคูเวตนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น Harbour Walk นะ ก็จะเดินเดินเดิน ผมก็จะพาเดินมาจากฝั่งนู้น เดินมาเรื่อยๆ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 มาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ ปึ๊บ ถ้าเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ เราก็ต้องเดิน เดินไปฝั่งนู้น ไกลๆฝั่งนู้น อ้อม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 ไป เพราะว่าเมื่อกี้คนที่เขาตกปลาเขาได้ปลาด้วยล่ะครับทุกคน ตรงนู้น จะมีปลาตัวเล็กๆเยอะมากทุกคนในน้ำอะครับ มีปลาตัวเล็กๆเยอะมากครับ มันขึ้นเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เยอะมากๆครับ ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นคูเวตทาวเวอร์ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ ประมาณสักเกือบสองกิโลเมตรได้นะครับ แล้วก็จะมีท่าเรือที่จอดเรือประมงนะครับ ที่ผมเคยพาไปเมื่อครั้งก่อนนู้นแรกๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตลาดปลาตลาดอาหารทะเลนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นวิวอ่าเป็นคูเวตซิตี้ครับ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์คูเวต แล้วก็สถานทูตคูเวตครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมานั่งเล่นนะครับ มาพักผ่อนในช่วงของวันหยุดก็สามารถที่จะมาได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากถึงทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่เมืองไทยหรือว่าจะเป็นเที่ยวที่สถานที่อื่นๆนะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาด เป็นเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมของไทยด้วยนะครับ กินแล้วก็เก็บทิ้งใส่ถังขยะนะครับ เพื่อให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่และก็สะอาดมากขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะ วิวของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาเดินเล่นออกกำลังกายหรือว่านัดพบใครก็ได้นะครับสำหรับสาวๆก็สามารถนัดนัดหนุ่มอาหรับมาพบกันที่นี่นะครับ เขาก็จะรดน้ำหญ้าเขียวขจีอยู่นะครับ แต่เดิมตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะ แต่ตอนนี้เส้นนี้ไม่น่าจะมีรถเมล์วิ่งแล้วล่ะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมพาเดินกลับไปตรงนู้นนะครับ ไปไปที่เดิมที่ผมพาเดินมานะอุ้ยมันมีปลาอยู่ข้างๆด้วยครับทุกคน ปลาอะไรไม่รู้อ่าเห็นไหมครับ แต่น้ำทะเลเขาก็ใสอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมของ Harbour Walk นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถที่จะมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับ กันบ้างครับสำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้ Harbour Walk นั่นเองครับ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับคูเวตซิตี้นั่นเองครับ อยู่ริมทะเลอ่าวเปอร์เซียเช่นเคยครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ แต่ก็ บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่ว่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนได้นะครับ แนะนำให้มาตอนเช้าตรู่แล้วก็ตอนหัวค่ำนะครับ รวมไปถึงตอนกลางคืนด้วย ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็จะประดับประดาไปด้วยไฟที่สวยงามครับ แต่ตอนกลางวันก็จะร้อนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะครับ Harbour Walk อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตคูเวต พิพิธภัณฑ์คูเวตนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ นั่งเล่นแล้วก็พบปะใครได้ที่นี่นะครับ แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดไม้ติดมือพวกของอาหารเครื่องดื่มมารับประทานด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บใส่ถังขยะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพี่ๆทุกคนที่อยากจะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนที่นี่นะครับ Harbour Walk ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพาทุกคนเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้สถานที่เล็กๆ แต่ว่ามีความหมายมากมายนะครับ เราสามารถที่จะเดินไปที่ร้านอาหารใกล้ๆได้ด้วยครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านผู้ฟังไปแล้วล่ะนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเกิดที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังยาวไกล เจอผู้คนส่งยิ้มมาคลาย ทุกที่คือบ้านกับจิตใจ ฝันที่มีนั้นไม่เคยหยุดแม้เวลามันล่วงไป